สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
เย้ วันนี้ที่รอคอย
จริงไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้เอาจริง
ถูกต้องค่ะนะทุกคนกับการทำ Reaction Official Trailer ของกี่หมื่นฟ้า ตอนพิเศษค่ะ Your Sky of Us ถูกต้อง
เฮ้ย
มันจะมีกี่ EP นะ
สาม
สอง EP โอ้ย
ทุกคนแต่ว่ามันจะเริ่มอาทิตย์หน้าแล้ว
ใช่
เราก็รอคอยมากทุกคนเอาจริง ๆ คือตอนแรกอะเข้าใจว่าอาจจะสักแบบเมษาอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบอุ้ยมันมาเร็วกว่าที่เราคิด
มาเร็วมากะคะ
น้องตื่นเต้นมากทุกคน
แล้วเขาก็ปล่อย Official Trailer มาเราก็ต้องทำอย่างแน่นอนนะคะ
ใช่ ทำเลย เออเร่งด่วนสุดๆไป
ดูกันดีกว่า แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ ฝาก membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า และมีปุ่ม Super Thanks นะครับ ผมฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะ
ครับ
ไปถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ผมชื่อที่รักรักนิรันดร์ผมอะชอบชื่อตัวเองมากๆ
สดใสอีกแล้ว
โดยเฉพาะตอนที่คนหนึ่งเรียก
ที่รัก
พี่หมื่นฟ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฉายารออันตราย ตอนนี้เขาเป็นแฟนผมแล้วครับ
ทำไมทำหน้าเครียดเชียว
กูอยากปรึกษามึงเรื่องของที่รักอะกูไม่รู้จะซื้ออะไรดีอะ
งั้นมึงลองถามน้องดิพี่ฟ้ามองอะไรครับโอ้ที่รักครับ
ไปกินข้าวดีกว่า
ที่รักน่ารักมาก
แหละแต่เรื่องเซอร์ไพรส์วันเกิดที่รักเนี่ยต้องเป็นความลับนะ
อุ้ยริวจิน
ที่รัก เราชอบที่รัก
โอ้ย
พี่ฟ้าได้ยินที่รักคุยกับอินเหรอครับ
พี่หึงครับ ก็ที่รักน่ารักเกินไปจนพี่ไม่รู้จะทำยังไงอะฮัลโหล
อุ้ยชุดนอน
แฟนเก่าคนนี้บ้างปะเนี่ย
รักไม่อยากทำตัวงี้เง่า
เดี๋ยวฉันไปสั่งก่อน พี่เต้ย
งอนพี่หรอ
เราสองคนต้องมีงุย
โอ้ย
เอากางเกง
อุ๊ยโอ้ยชุดนี้ก็น่ารัก
อุ้ย
เรียนจบ
อุ้ยเกินไปมากคุณนะ
ของขวัญครับพี่ฟ้า
ของขวัญ
ก็ที่รักผูกโบนะครับ
ว้าย
แม่จะอยู่ยังไงลูก
ว้าย
แม่จะอยู่ยังไงครับ
ไม่ได้นะพี่เต้ยอาทิตย์หน้าได้ยัง มึงมันสั้นมาก แค่1 นาทีกว่า
แต่เราเสียอาการกันไปแบบ
ๆอ่ะอยากดูอยากดูแล้ว
อยากดูแล้ว
อาทิตย์หน้าเลยได้ไหม
อยากดูแล้ว
อุ้ยมึงมันหวานมากเลยอ่ะ
มันเกินไป
แต่ว่าใช่ทุกคนตอนพิเศษมันก็ต้องแบบนี้แหละ
มันเกินไปอ่ะ
ตอนเนี้ยหัวฉันจินตนาการไปเยอะมากเพราะฉันโอ๊ยเขิน มันเขินมันฟิน มันดีอ่ะ
ลูกดื้อมาก
เห็นความโตขึ้นของ
เห็นพัฒนาการของความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่โตขึ้น
ความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนเนาะคือพอตอนเนี้ยมันเป็นแฟนกันแล้วไง
ใช่
มันก็จะต้องแบบยิ่งเบ่งบานขึ้นไปอีกอะ
ถูกต้อง
ซึ่งมันแบบน่ารักมาก ๆ แน่ ๆ ทุกคนเพราะว่าปกติแล้ว 12 EP ที่ผ่านมามันก็
ที่สุดอะ
เป็นความสุขของพวกเรามาก ๆ อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าอีก 3 ตอนพิเศษมันก็จะทำให้เราไม่ผิดหวัง fulfill เติมเต็มขึ้นไปอีก
Fulfill
เพราะว่ามันยังมีอีกหลาย ๆ อันที่เราเห็นจาก trailer แล้วก็มันคือสิ่งที่เรารอคอย
จริง
แกฉันเห็นมินิคูเปอร์ฉันแบบจินตนาการเป็นฉากๆในหัวเลยนะลูก
เธอเราต้องมีชุดนอนเหมือนที่รักอีกกี่อัน
ถ้าที่ดูคร่าวๆ
สองชุด
ก็สองชุดละที่จะซื้อตามได้ที่รู้ยี่ห้อ <laughs> เธอรู้ไหมว่าลายหมานะฉันมีจะเป็นสีเขียว เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวฉันไปซื้อสีครีม
เออ เจอแน่
เจอแน่ วันไหนที่รักใส่แล้วเราจะรู้ได้ไงวะพี่เตย <laughs> ประเด็นคือใส่ตอนไหน1 2 3แม่ใส่มาทุกตอน
ใส่มาทุกตอนเลย
ใส่ชุดนั้นแหละ
ใส่ชุด
<laughs> สีครีมเฮ้ยทุกคนฟินมากแล้วมันแบบนอกจากเห็นคู่หลักมันก็จะมีคู่จุ้มซิมไง
ฟินมากทุกคน เรียวเฮีย
พันลีใกล้ใจ ก็ comeback ทุกคู่แล้ว รอบนี้เขามีศัตรูหัวใจ
เออ
มาบอกชอบที่รัก พี่ฟ้าเกิดอาการหึงหวง
หึงหวง
แล้วดูศัตรูสิ
เขาก็ไม่ธรรมดา
หน้าหล่อขนาดนั้นน่ะ เออ มันยังไงสิ
ต้องติดตามเลยค่ะ
น่าดูมากทุกคนใครที่ดูกับเรามาก็
มาดูกับเราอีกนะ
ฝากด้วยนะอีก 3 ตอนก็หวังว่าทุกคนจะมาดูกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งเนาะอย่าทิ้งพวกเราไปไหนนะคะ
ใช่ ถูกต้องครับ
กลับมาดูด้วยกันอีก 3 EP อาทิตย์หน้าเจอกันแน่นอน
เจอกันจ้า
จะรีบมาอย่างเร่งอย่างด่วนนะคะทุกคน
ถูกต้อง ครับผม
โอเค
วันนี้เราสองคนลาไปก่อน เจอกันใหม่จ้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย